ศาลฎีกา
มันฟ้องเจตนา
ศาลฎีกาเคยวินิจฉัยไว้ในคำพิพากษา ที่ ห้าสามสามสอง ทับสองพันห้าร้อยหกสิบ บอกว่าตำรวจที่ใช้วิธีการนี้นะในการสอบสวน แล้วก็พยายามอ้างว่าไม่ได้เจตนาฆ่าเนี่ยนะ เอ่อแค่ทำร้ายแล้วก็เป็นผลให้ให้ตายถึงแก่ความตายศาลฎีกาบอกว่าการที่คุณเอาถุง ซึ่งขาดอากาศหายใจเนี่ย เอาไปครอบหัวเขานะ ก็แสดงให้เห็นอยู่แล้วว่าคุณย่อมเล็งเห็นผล ว่าเขาจะขาดอากาศหายใจและตายได้ เพราะฉะนั้นจึงวางหลักไว้ในคดีนั้นว่า จำเลยจึงมีเจตนาฆ่า ชัดเจนไหมอันนี้
อาจารย์คะหลังจากนี้ก็ต้องติดตามดูการตั้งข้อกล่าวหาของทางตำรวจรวมถึงการรวบรวมพยานหลักฐานที่จะนำไปสู่การสู้คดีในชั้นศาลใช่ไหมอาจารย์
มันเอ่อชัดเจนอย่างนี้เนี่ยนะข้อเท็จจริงยุติแล้วว่าใช้ถุงดำครอบหัวจริงๆนะแล้วครอบหัวสามชั้นด้วยนะไม่ใช่ครอบหัวชั้นเดียว ภาพมันสิบนาทีที่ที่ได้ออกมาครั้งหลังสุดเนี่ย มันชัดเจนมากอ่ะมันเหมือนการไต่สวนทางการเมืองทางกลางเมืองเขาเรียกไต่สวนกลางเมือง Public Hearing เลยนะเนี่ย เพราะฉะนั้นกระบวนการในการ ต่อไปนี้ก็คือหมายความว่าเขาถึงพยายามเบี่ยงเบนพยายามสู้ว่า ไม่ได้มีเจตนาที่จะฆ่าไง ทีนี้ คำพิพากษาศาลฎีกานี้ชัดแล้ว ชัดหรือยัง ห้าสามสามสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบไปอ่านฉบับยาวดูได้เลย ศาลฎีกาเนี่ยไม่มี ความไม่ยุติธรรมไม่มีอคติกับใครทั้งสิ้น นะ แล้วก็แนวทางที่เรา ต้องดำเนินการต่อไปก็คือ ต้องติดตาม คณะกรรมการ สอบสวนสืบสวนอะไรของเขาก็สุดแล้วแต่นะ ซึ่งมันผิดปกติผิดปกติเพราะอะไรเพราะการสอบสวนเนี่ยนะเป็นการสอบสวนที่จะต้องดำเนินการตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา เพราะฉะนั้น ในแนวทางนี้ก็หมายความว่าต้องอาศัย นิติวิทยาศาสตร์อาศัยอะไรต่ออะไรอีกหลายอย่าง รวมทั้ง กระบวนการที่จะต้องหาค้นหาความจริงว่า มีใครร่วมมือ หรืออยู่เบื้องหลังอีก แล้วมีการทำแบบนี้เนี่ย อีกเท่าไหร่ ที่ที่คนต้องถูกทรมานแบบนี้เพราะวิธีการอย่างนี้เขาเรียกว่าจารีตนครบาลเป็นวิธีการที่ล้าสมัย รัชกาลที่ห้าท่านทรง ต้องการที่จะให้เลิก กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์เป็นผู้ที่บุกเบิกในเรื่องนี้ว่า จะต้องดำเนินการ ตามแนวทางสากลตามแนวทางสมัยใหม่คือการสอบสวน ด้วยวิธีการที่ไม่ได้ใช้วิธีทรมานอีกต่อไปแล้วตอกเล็บบีบขมับอะไรไม่มี นะ ท่านท่านท่าน พูดมาเป็นร้อยปีแล้ว นะ
อาจารย์คะอย่างการปฏิรูปตำรวจนี่ควรจะปฏิรูปเรื่องของกระบวนการสอบสวนควบคู่กันไปด้วยนอกจากเรื่องของ
ใช่ ก็นี่ไงรอรออยู่ ไม่เข้ามาทีรอจ่ออยู่ที่คอรอมอเนี่ยทางท่านอาจารย์มีชัยท่านส่งมาแล้วพระราชบัญญัติร่างพระราชบัญญัติสอบสวนคดีอาญา เราก็พยายามเร่งว่าให้ท่านนำเข้าได้ไหมนะเพื่อจะได้เสร็จเบ็ดเสร็จปฏิรูปไปด้วยกันทั้งสอบสวนด้วยอะไรด้วย เอ่อก็สื่อช่วยช่วยเร่ง